โอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะมาทดลองนะคะกับปั๊ม TOSAKA นะคะปั๊ม3สูบนะคะไม่อัดจระบีไม่ใช้จระบีนะคะปั๊มแรงดันสูงขนาด1นิ้วตัวนี้นะคะเหมียวรีวิวไปแล้วทีนึงนะคะแต่ว่าวันนี้จะมาทดลองฉีดจริงนะคะกันหน้าบ้านนี่แหละค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเดี๋ยวแนะนำก่อนตัวนี้เหมียวใช้มอเตอร์ขนาด3แรงนะคะของมิตซูนะคะในการฉุดนะคะตัวนี้นะคะปั๊มไม่อัดจระบี TOSAKA ขนาด1นิ้วแรงดันสูงนะคะตัวนี้แนะนำเลยจะพ่นทุเรียนนะคะ พ่นสาร ล้างรถล้างอาคารล้างตึกนะคะตัวนี้แรงเหลือๆเลยค่ะลูกค้าพ่นได้3สายนะคะ1 2 3นะคะดูด1นิ้วนะคะสายน้ำกลับอยู่ทางนี้นะคะเกวัตอยู่ตรงนี้นะคะปรับแรงดันอยู่ตรงนี้เป็นรุ่นหม้อลมนะคะกระบอกสูบเป็นแบบเซรามิกนะคะเซรามิกแท้นะคะไม่ใช่สแตนเลสนะคะเดี๋ยวโฟกัสให้ดู โน่นนะคะขาวๆด้านในตรงโน้นนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปเริ่มฉีดกันเลยวันนี้เหมียวใช้ก้านพ่นยานะคะตัวดีน่านะคะ วันนี้ก้านพ่นยาดีน่าสีแดงตัวนี้นะคะแล้วก็ สายฉีดนะคะเป็นสายฉีดธรรมดานะคะลูกค้าเป็นสายทดลองของทางร้านขนาด20 เมตร นะคะ บอสเสียบเองเลยใช่ไหม เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ พ่นกันเลยนะคะเดี๋ยวพี่ไปทางนู้นก่อน โอ้ เอาที่พื้นก่อนก็ได้ฉีด อันนี้นะคะเดี๋ยวลองฉีดที่พื้นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการปรับพุ่งนะคะลูกค้า เดี๋ยวมอสไปลงตรงแถวๆขี้โคลนนู่นนี่ โอเคเลยตรงขี้โคลนตรงแถวตรงนี้ มองเห็นไหมเนี่ย แดด ลูกค้าดูเอาเองได้เลยนะ เวลาปรับพุ่งปรับฝอยปรับตรงไหนนะก้านตัวนี้มอสปรับพุ่งนะคะปรับเป็นหัวละอองนะคะลูกค้ากดลงนะคะปรับเป็นพุ่งยาวๆนะคะงัดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเบลถ่ายภาพระยะไกลให้ดูนะคะ อันนี้ดู นี่นะคะใครเอาไปล้างพื้นล้างอาคารนะคะได้เลยนะคะลูกค้าล้างโรงเรือน ล้างรถด้วยล้างรถด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเมียวดูระยะภาพระยะไกลๆกัน นะคะ มอสไปยืนตรง นะ ปรับระยะไกลก่อนนะคะลูกมอสปรับระยะไกลก่อน ประมาณ อันนี้ประมาณ10 เมตรนะคะแรงดันอยู่ที่เท่าไหร่เธอ แรงดันตัวนี้อยู่ที่40 บาร์นะคะ ไกลประมาณ10 เมตร เอามอสปรับลองให้พี่หน่อย อันนี้ละอองนะคะละอองได้อีกไหมละอองแบบสุดเลยของก้านตัวนี้เป็นแบบไหนอันนี้ละอองสุดเลยละอองสุดเลยของดีน่านะคะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าไกลสุดเลย โอเคพอแล้วบอยเดี๋ยวเข้าบ้านเขา เดี๋ยว อะไร อันนี้เหมียวพ่นแค่สายเดียวนะคะลูกค้าถ้าพ่นอีกสายหนึ่งเหมียวว่าเหลือๆเลยล่ะค่ะ แรงดันอยู่ที่40 บาร์นะคะตัวนี้
ฉันว่ามันไม่ต่างนะ35กับ40 30ลองดู
เมื่อกี้ช่างบอกว่า35กับ40ไม่ต่างกันอันนี้
30ยังไง
เหมียวปรับเท่าไหร่
30ป่ะ
ปรับ30
อ่ะลองดู
เหมียวลองปรับ30นะดู อันนี้มอสปรับพุ่งไกลยัง ปรับพุ่งไกลสุดยังสุดแล้วใช่ไหมไหนดูระยะดิ
ดู
พื้นที่มันแคบนะคะลูกค้า อันนี้30 บาร์ใช่ไหมเธอ
ดู40ไหม
40 40กล้องเก็บไม่หมด คนส่งมาส่งของมา อันนี้40 บาร์ ลูกค้ามองออกไหม30 บาร์40 บาร์
นี่30
อันนี้30นะคะลูกค้า
อันนี้40
อันนี้40 บาร์
40ก็ใกล้กว่านิดนึงอะ
มันรู้สึก มันแรงขึ้นนิดนึงละอองน้ำมันมากขึ้น50 บาร์เหรอเจง ขอ50 บาร์หน่อย
50
50 บาร์วัดพุ่งสูงสูง อันนี้50 บาร์
ก็ไกลขึ้นอีก
รู้สึกละอองตรงปลายมันจะฟุ้งมากขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นอีกนะคะลูกค้า
60 ไหม
60 บาร์
อ่ะ
อันนี้แล้ว60 บาร์คือไปยันนู่นเลยละอองมันคือเรียกว่าอะไรละอองมันจะไกลไปอีกมากขึ้นนะคะลูกค้า นะคะ ไหนไหนขอ60 บาร์ฉีดพื้นหน่อย อันนี้60 บาร์แล้วเต็ง
เนี่ย60
อันนี้60 บาร์นะคะฉีดพื้นนะคะลูกค้า ฉีดพื้นนะคะฉีดรถล้างรถให้มอสดิ ปรับฝอย60 บาร์ ปรับฝอย60 บาร์มอสขอดูพี่ขอดูละอองหน่อยพี่ขอดูละออง อันนี้ปรับฝอย60 บาร์นะคะลูกค้าไปยันนู่นเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเข้าบ้านคนอื่นเขาเนาะ โอเคมีอะไรอีก อ่ะ ดูน้ำกลับดูน้ำกลับหน่อยดูน้ำกลับหน่อยนะคะ อันนี้ทางไหลน้ำกลับลูกค้าที่มันไหลแรงขนาดนี้นะคะเพราะว่า มันฉีดสายเดียวแล้วมันรู้สึกอั้นนะคะปั๊มมันน่าจะอั้นนะคะมันก็เลยไหลน้ำกลับ เยอะนะคะ เจงเดี๋ยวถอดปลั๊กได้เลยปรับแรงดันเบาก่อนใช่ปะ
นะ ฉีดไปนู่นทีนี่มอสนะในรถมันฉีดไปนู่นที เดี๋ยว
ฉีดไปถนนเหรอ
เออฉีดไปฝั่งนู้น ฉีดตัวเอง ได้ไหม
อันนี้เดี๋ยวดูแล้วนะว่ามันไม่มีรถนะเดี๋ยวลองฉีดไปกลางถนนนะ
นะ
10 เมตรนี่สบายสบายเลยลูกค้าตัวนี้นะคะโอเคเดี๋ยวสรุปให้ฟัง โอ้ แหกปาก
แม่60 ปอนด์แม่งโคตรแรงอ่ะ
โอ้มันไม่มีมือ
สะเทือนมือไหม
มันดันมืออ่ะ มันจะไปอย่างเดียวแล้ว
แค่60มันก็จะจับ
ตอนแรกเหมือนดูไม่ต่างเนาะแต่พออัดจริงๆแล้ว
พี่ละขนาดนี้เหมือนกันนะพี่
มัน
เมตรครึ่งเมตรอ่ะ
เออครึ่งเมตรครึ่งเมตรได้อยู่
มันกระจายได้มากขึ้นไปอีกนะคะลูกค้าก็แตกต่างกันเหมือนกันนะ30 บาร์40 บาร์50 บาร์60 บาร์นะคะโอ้เมื่อสักครู่เดี๋ยวอัดไปถึง60 บาร์เลยใครมันจะพ่นถึงขนาดนั้นไหมก็พ่นนะอ่ะไม่งั้นเขาไม่ทำมาแบบแรงๆเนาะโอเคเดี๋ยวสรุปนะคะ อ่ะใครสน รีบๆสั้นๆเลยแล้วกันใครสนใจอยากได้สั่งซื้อราคาเหมียวทิ้งไว้ตรงมุมด้านล่างซ้ายมือนะคะ เบอร์โทรติดต่ออยากได้ก็ด้านบนนะคะ ส่งทุกวันนะคะ โทรเข้ามาได้เลยยินดีให้บริการนะคะรับสายทุกวันจนถึง5 ทุ่มนะคะแล้วก็ ทั้งชุดนะคะ มีขายปั๊มอย่างเดียวมีขายมอเตอร์อย่างเดียวมีขายแท่นอย่างเดียวมีขายก้านพ่นยาอย่างเดียวมีขายไหนมาดูหน่อย ก้านพ่นยานะคะตัวนี้นะคะแรงดันสูงดีน่านะคะมีหัวให้เปลี่ยนด้วยเขาเรียกว่าอะไรเหมียวเรียกหัวมันเนาะเขาเรียกมันเป็นรูค่ะรูแป้นตรงนี้นะคะต่างกันตรง ขนาดความเล็กความใหญ่นะคะใครอยากได้น้ำยาออกมากออกน้อยเปลี่ยนได้เลยนะคะโอลิงมีไปให้เข้าสั้นๆสำหรับการพ่นยา อะไรอีกดี เป็นปั๊มขนาด 1 นิ้ว ยี่ห้อ TOSAKA ปั๊มแรงดันสูงนะคะ จากไต้หวันนะคะ เป็นแบรนด์ไต้หวันลูกค้าขนาด 1 นิ้วนะคะพ่นได้ 3 สาย 1 2 3 นะคะ จะสูบน้ำดันน้ำขึ้นเขา โอเคเลยนะคะ พ่นทุเรียนนะคะ ล้างรถ ล้างตึกล้างอาคารล้างโรงเรือนนะคะ ได้เลยนะคะ เป็นลูกสูบเซรามิกนะคะกระบอกสูบเป็นแบบเซรามิกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้จระบี อ่ะพอดีรถผ่านนะคะเมื่อสักครู่ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้จระบีไม่ต้องอัดจระบีนะคะ เหมาะมากๆกับคนขี้เกียจมาดูแล คนขี้เกียจมาคอยอัดจระบีนะคะ ดูแลเครื่องแค่น้ำมันเครื่องแค่นั้นพอ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเติมทีเดียวแล้วอยู่ได้ประมาณ 50 ชั่วโมงนะคะ ถ่ายทุกการใช้งานไปแล้ว 50 ชั่วโมงเนาะที่เหมียวแนะนำนะคะ เติมน้ำมันเครื่องแล้วดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้มันถึงครึ่งตาแมวคือเป็นใช้ได้นะคะ มันมืดนะลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะไปละไปจริงๆแล้วค่ะ ใครอยากได้นะคะ โทรมาเลยนะคะ เดี๋ยวมีพร้อมส่ง ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มทั่วประเทศนะคะ